โอ๊ย โอเค ยังไม่ได้เริ่มคลิปเลย โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Terraria ดาวเอเลี่ยนเหมือนเดิม และตอนนี้ ผมกำลังโดนสลามโจมตี ขณะที่กำลังเปิด เริ่มต้นคลิป โอเค จากคลิปที่แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงพ่อกับคุณแม่ผม เพราะว่ากำลังจะมาดูเรื่องด้านการทำ YouTube ของผมอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีการผิดพลาดอะไร และเขาบอกไว้ก่อนผมจะอัดคลิปทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ กี่คลิปไม่รู้ แต่ที่รู้แร่อยู่ตรงนั้น ไปกันเลย พร้อมหรือยัง โอเคได้แล้ว ซึ่งหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเข้ามา เราจะสร้างบ้านใต้ดินเป็นครั้งนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้มีสัตว์ประหลาดตัวไหนเข้ามาในบ้านเราได้ บอกไว้ก่อนนะว่าดาวเอเลี่ยนและตอนกลางคืนมันจะนรกมากอย่างที่บอกไป โอเคนะ นั่นไง เพื่อนเรา ไปแล้ว ไม่รู้แล้ว เพื่อนเราไม่รู้แล้ว เพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อนเราไม่รู้แล้วว่าเพื่อนเราจะไปทำอะไร เพื่อนเราไม่รู้ซะแล้ว เพื่อนเรากำลังเจออะไร และคอส โอเคนะทุกคน ผมจะเร่งเสียงให้ดังกว่านี้ เพราะว่าผมไม่มีไมค์เริ่มต้นก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งเราจะสร้างบ้านไป ขุดแล้วก็ขุด ขุดดิน แล้วเราก็จะมีเหมืองของตัวเองด้วย เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆไว้ก่อน เราจะเรียกเพื่อนเราเข้ามาแล้วกัน เพื่อน ไงก็มา เยี่ยม โอเค เสร็จแล้ว โอเค เพื่อนฉันไม่อยากให้ตายเหมือนใน ครั้งนั้น โอเค อ่ะ แล้วเราก็จะสร้างเหมืองเป็นของตัวเอง นี่คือเหมืองของเรา นี่เหมือง เราจะสร้างเหมืองเอาไว้ตรงนี้แหละ เรามีเชือกแล้วเราก็จะขุดลงไป ขุดลงไปเรื่อยๆ ขุดลงไป ขุดลงไป เราจะได้ขุดลงไปข้างล่างนี้ เพื่อหาแร่ต่างๆ แต่เราก็ไปตรงนั้นได้อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงเหมืองตรงนั้นกัน เอ๊ะ ไป ได้แล้ว หวังว่าตอนกลางคืนจะไม่นรกขนาดนั้นนะหวังว่า แค่หวังไว้ ว่ามันจะไม่นรก ตายแล้วไงตายแล้ว ไอ้ตายแล้ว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  ปลาดาวกระจายปลาดินจาเต่า โอเคขอบคุณด้วยนะนี่พลังนินจาเต่า ขอบคุณเนื่องจากพลังนินจาเต่านั้นได้ช่วยเราไว้ ตื้อตื้อตื้อ เราจะลงไปกันทุกคน เดี๋ยวถึงเวลากลับบ้านเมื่อไหร่เราค่อยกลับในตอนนี้เพราะว่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนเข้ามาใน นี้ของเราได้ ไป อุ้ย แย่นี่แหละความเยี่ยมของร่มไป มีร่มอยู่3อัน เราจะไปกัน ถ้าถามว่าทำไมเห็นแร่ทำไมไม่ขุด กิ่งไว้ขุดที่หลัง เราจะกลับมาขุดเดี๋ยวเราสำรวจก่อน เดี๋ยวจะมองเกิด มันอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวลองขุดเหรอ ก่อนแล้วกัน แห่ว่าไงไอ้เจ้า แหล่งน้ำพิเศษ ไม่นะไม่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  ได้เวลาตายของแกแล้วเจ้าสลาม เจ้าชายมาแล้วว้าว ว้า ไปกัน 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 โอเค ลงมาแล้ว สองตัวเลยเหรอ เพิ่มเลือดอะไรนะ ไปละ มีซอมบี้ด้วย เราไม่รู้หรอก แต่ในตอนนี้ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเก่าของเรา ก็จะได้ยินเสียงพ่อกับแม่ผมในครั้งนั้น ไปกัน นี่มันคือแร่หรือว่า นั่นมันกระดูก โดนหลอกแล้วไง เฮ้ยนั่นมัน ต้องขุดลงต้องเอาปล่อยให้มันลงไปแล้ว ต้องปล่อยให้ตรงนี้ลงไป ต้องทำให้มันเกิด คลื่นสึนามิขนาดยักษ์ นี่ไงลงไป นั่นไงดาบรถไฟ ไปนั่นเลย ช่วยด้วยด้วย เจ้าข้า หรือว่าอะไรสักอย่าง เพราะจะช่วยเราได้ สำหรับสิ่งนี้ซึ่ง พูดได้เป็นคำ เป็นแบบนี้แหละ โอเคตอนนี้เราก็ได้ เอาน้ำออกไปจากตรงนี้เพื่อที่เราจะไปเอาเหล็กข้างใต้นั่น เหล็กหรือว่าแร่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ โอเค เกม Terraria เกมที่น่าจะมีสัตว์ประหลาดเยอะเชียว ต้องขุดไปเรื่อยๆก่อนที่จะมีหนอนสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรก็ตามโผล่ออกมา ซึ่งเราไม่รู้ เกมที่ตอนนี้เรายังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ได้เล่นก่อนไหมก็ไม่รู้ ซึ่งเกม Terraria มีอยู่ใน Steam ด้วยนะ ถ้าไม่อยากไปซื้อจากที่อื่นก็โหลดใน Steam ไปเลย นั่นไงวะแล้ว นั่นไง ตาย ตาย วัดวัด โอเค โทษที เมื่อกี้ หวังว่า ทุกคนจะไม่ ว่าอะไรนะ เมื่อกี้มันเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นเพราะฉะนั้น ฉันจะไปแล้วไปแล้ว ไป เราจะลงไปขุดข้างใต้เหมืองนี้เอ๊ะเนี่ยไปกัน ลงไปมีหินด้วย โอเคเราจะไปครับตรงนั้นกันเพราะว่าเราก็ ไม่มีเลย เราค่อยไปเอาก็แล้วกันนะเราจะขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอเหมือง ขุดลงไป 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 โอเค เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลา อีขึ้นไปเลย ขึ้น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 แล้วปัก ทอดอยู่ข้างบน ทอดอยู่ข้างบน เกือบตาย เย้แฮ เย้ ว้าว very well ปักทอดเอาไว้ปักทอดปักทอดปักทอด โอเคเสร็จแล้ว เราก็จะมาในตอนนี้คือเราจะต้องการโต๊ะหนึ่งโต๊ะ ครับของ ใช่เราจะเอาไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน อันนี้มันเก็บไว้ทีหลังแล้วกันแล้วเราค่อยไป ซึ่งสิ่งที่เราจะคราฟในครั้งนี้ก็คือไอ้เตานี้ เตาวิเศษเตานี้ สามารถทำให้เราคราฟเหล็กได้ เพิ่มมา2อันกลายเป็น10แล้วต้องคราฟไอ้นี่ออกมา วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเราได้เลย ซึ่งเรามีเหล็กอยู่5ซึ่งเราใช้ทำอะไรไม่ได้ และ เอาดีมา คราฟของคราฟอะไรไม่รู้ว่าจะคราฟอะไรแล้วเพราะฉะนั้น พอทางน้ำมามันจะมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตแน่นอน ไม่มีที่วางเลยเราลงไปวางไม่นะกระต่าย น้องกระต่ายโดนฆ่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไปไปไป ไป ภารกิจภารกิจ ภารกิจ เราต่อไปเราต้องคราฟ แพลตฟอร์ม คราฟแพลตฟอร์มเพื่อจะเอามาในการ วางไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้เราตกลงไปข้างล่างตอนที่เราจะขึ้นเพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นทางของเรานั่นเอง โอเค เดี๋ยวมันเตือน นี่แบบนี้แอร์ได้แล้ว แป้วลงปุ้งโอ้ปุ้งไปแล้ว หวังว่า เจ้าสัตว์ประหลาดข้างบนตรงนั้นจะไม่ฆ่าเรามันคือ ซอมบี้เลือด พร้อมกับอาวุธ ซึ่ง เราจะเก็บไว้ที่หลัง กับครั้งนี้เราจะเอาแร่ทิน เอามาเผา เราก็จะเอาไปค้าไว้สักอย่าง แล้วกันนะ นั่นไง ที่ขุดหรือดาบดีสิ่งเราต้องการคือดาบเพราะฉะนั้นดาบก่อน เป็นสิ่งแรก เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตรงของที่เราไม่จำเป็นที่จะใช้ไว้ ในเกาในกล่องแล้วกัน เอาพวกอาวุธร่ม หรือว่าอะไรก็ตาม มา ไว้ในนี้ใส่กันลงไป แล้วเราก็เอาของลงมาแล้ว เอา ยา เอานี่เห็ด เอาเชือก เอาสลามมา และเรา ก็จะไปค้าประตู ซึ่งประตูที่เราว่าก็คือประตูนี้ เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นทาง นี่ของเรา ไปดูว่าทำอะไร ไปเรื่อยๆนี่มันจะเป็นห้องของเราแล้วกัน ห้อง เดี๋ยวเช้าเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกซอมบี้พวกนั้นก็จะหนีไปเอง ถ้าเราไม่ออกไปตายแบบโง่ๆข้างนอกอะนะ เรา จะต้องไปขุดลงไปสักห้องก็มันจะต้องใหญ่อยู่แหละ ห้องน่าจะต้องใหญ่ โอเคประมาณนี้แหละ ไป เราจะเอาท็อต เก็บไว้อยู่นี่นะ <laughs> ซอมบี้ตายไปหนึ่งตัว <laughs> เอาไว้ก่อนนะฉันเก่งมากๆเลยในเรื่องด้านการเก็บของ จากข้างล่าง โอเค เราจะเอาท็อตมา วาง โอเค แล้วนี่จะเป็นห้องอีกห้องนึงของเรา เราจะขุดลงไป นี่ก็เป็นห้องอีกห้องนึงด้วย เอาไว้เป็น ห้องไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เลย แต่ที่รู้ คือข้างบนแล้วน่าจะวิตกมากๆเลยเดินไปเดินมา ไป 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 อย่างเช้า เราจะไม่ออกไปตายเหมือน ที่เขาว่า PM แน่นอน ที่เขาออกไปแล้วก็ตายหลายรอบจนพี่เขา ไม่ชอบอย่างแรกเลยในครั้งนั้น แต่ยังไงพี่เขาก็ได้ทองแล้วมาครับก่อนแล้วก็ ไม่รู้หรอก ครับครับครับประตูครับประตู เอาตรงนี้มา เราจะมาเล่นแบบ professional ระดับพระเจ้าให้ได้ เราจะเก่ง แล้วก็ฆ่า Eye of Cthulhu ให้ได้ เรามีคำพูดเอาไว้ว่า เราจะฆ่า Eye of Cthulhu และเราจะฆ่ามันให้ได้ ไม่รู้นะ เพราะตอนนี้ยังไม่ใช่ และ ประตูนี่ประตู ประตูไว้นี่แบบนี้ แล้วก็เอาท็อตมาวางไว้ปักไว้ข้างใน แค่นี้แหละเยี่ยมแล้วเราจะไป เดี๋ยวเราค่อยออกไปขนของข้างนอกแล้วกันเนาะ ไม่ close close เอ็กอะไรสักอย่าง แก ฉันจะมีแต่ฉันก็ยังไม่ให้แกง่ายๆหรอกเพื่อน โอเคซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเอา ไม้ปิดไว้ก่อนแล้วกันครั้งนี้เราจะออกไปผจญภัย เราจะเดินไปฝั่งนู้นก่อนเผื่อเราจะโชคดีมาก เกือบตายแล้วไงตายแกต้องตายก่อนฉัน ก็ฉันจะไม่ให้เอ๊ะแกฆ่าฉันแน่นอนเพราะในโหมด master พวกนี้มันตีแรงมาก โดนสลามยิงใส่ เกือบตายเลยหลบไปก่อน เรนนี่ <laughs> ยังไม่มีชุดเกราะเดี๋ยวเราค่อย หาเวลาเดี๋ยวเราค่อยไปขุดแร่ทำชุดเกราะแล้วกันเดี๋ยวเราเอาอาวุธป้องกันตัว ไว้ก่อน สิ่งที่เราควรทำคืออาวุธป้องกันตัว เรามีอันติอยู่ แอะ เดินไว้ เผื่อได้ค้าขาย ได้ เดท เดทโอเค ถ้าไม่รู้ว่าคำว่าเดทแปลว่าอะไร คำว่าเดทแปลว่าตายนั่นเอง หรือว่าเสียชีวิตอีกคำหนึ่ง พอดี พูดเบาไปหน่อยคงไม่ว่าอะไรแล้วกันน่าจะได้ยินอยู่มั้งเปิดเสียง ดังไหนก็ได้ จะตาย ช่วยด้วย คอยยังชั่วหน่อยเกือบตายแล้ว ไหนเนี่ย อะไรไงของดี เจออีกแล้วเจออีกรอบนึง ครั้งที่เราเจอ อ๋อ เขาดูก่อน ตองเปอร์ รูทแอป โอ้ my god ได้ของดีแล้ว ได้ของดีแล้วไม่เป็นไร ฉันได้ของดีมาแล้วไม่มีอะไรแล้ว ที่จะหยุดยั้งกันได้อี โอเค ไม่ทำแบบนี้แล้วเราเดี๋ยวเยอะเกินไป โอเคเดี๋ยวเราก็จะลงไปเรื่อย ตกใจหมดเลยว่ามีสัตว์ประหลาด ข้างในถ้ำมีอะไรไหม ของก็มีเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเราจะไป ฟาร์มของ wooden arrow เงิน โอเคเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวถึงเวลากลับแล้วเราค่อยได้แล้วกัน มีอาวุธ เยอะแยะมากมาย อู้ โว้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  ปีกฟ้า ปีกฟ้าสวยมาก น่ายินดีซะจริงๆ ได้ยินว่าธนู น้ำแข็ง damage แรงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเก็บน้ำแข็งให้ด้วยแล้วกัน ถือว่าโชคดี เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน ลงไปเลย จะล่ม เพื่อนให้เรา ลงไปเลย ลงไป ตาย ลงไป ไม่อะไม่นะไม่นะไม่นะ ตายตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ มันออกมาได้ยังไง เราจะไม่มีวันที่โอ้ ดี รองเท้าสเก็ต รองเท้าสเก็ต รอแป๊บ เป็นน้ำอย่างนั้นเหรอ มันเป็นรูปอะไรนั่น แต่ไม่รู้เกลียดหน้า ของตกแต่งที่เราไม่มี ของตกแต่งที่เราไม่มี โอเคได้เวลาเดินทาง เราจะเก็บแร่พวกนี้ไปด้วย ลงเหมืองกันไปยาวๆและ เราได้เตรียมของมาอยู่เนาะ คงไม่ต้องกลับบ้านให้ลำบากมากใช่ไหม นี่ตายแล้วไงอีกเกือบ อีกเกือบ ตายถ้าขึ้นมาได้แกตาย ถ้าขึ้นมาได้แกตาย แกตายเนี่ยถ้าแกขึ้นมาได้อะ เฮีย ฉันจะรอดแล้ว ฉันชนะแล้วยังไงล่ะ เพราะว่าฉันชนะและฉันก็จะเก็บแร่พวกนี้ไปเผาและฉันก็จะคราฟชุดเกราะ ให้ครบเซตให้ได้เลย ฉันมีรองเท้าแล้ว ใช่ไหมน่าจะใช่หรอมั้ง โอเคเราจะไปกัน นี่มันอะไรอ่ะ ของเยอะดีๆ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันเอ๊ะ อู้ตาย เกือบแล้วเลย เกือบตาย เอ๊ะ นี่มันสิ่งที่เรียกว่าที่ซัมมอนบอส ไงล่ะ นี่อะไรเลย เราได้แล้ว เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ยังไงเจอมาแล้วอาวุธจากการ ย่าฮ่าฮ่าเอ้ย damage นี่ damage แรงแรงรุนแรงแรง แรงนี่ มาแล้ว และเราอัดคลิปไป นานเหลือเกินเพราะฉะนั้น